วันนี้นะคะเป็นชั่วโมงสุดท้ายนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะทดสอบกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลงานนักเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนะคะในเรื่องของรู้เรื่องโรคนะคะผลงานของนักเรียนชั้นป สาม นะคะทับสองไปดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะไปดูคนที่หนึ่งเลยค่ะผลงานของเด็กหญิง ทันจีรานะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะจากวิชวลพร้อมๆกันดีกว่านะอ่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยโอ้ปรบมือเลย สวยไหมคะ สวยคราวนี้เด็กๆทำผลงานได้สวยหลายๆคนนะคะวันนี้ของเด็กหญิงทันจีราหรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องอะไรแล้วนะคะ อ้าวน้องกิฟต์นะคะคนสวยประจำห้องสามทับสองนั่นเองจริงไหมเอ่ย โอ้มีคนยอมรับด้วยว่าจริงนะคะอ่าไปดูนะคะว่าเพื่อน เอ่อเพื่อนวาดภาพโรคอะไรมานะคะอ้าวโรคอะไรเอ่ยเด็กๆอ่านพร้อมกันดิคะลูก อ้าวนะคะไข้เลือดออกเกิดจาก เกิด เป็นพาหะนำโรคนั่นเองนะคะ อ้าวไปดูนะอ้าว อ้าวนะคะเพื่อนวาดภาพมาด้วยสวยๆนะคะก็คือทำไมเอ่ยป้องกันก็คือเป็นยังไงคะลูกกำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั่นเองอ้าวไปดูของคนต่อไปกันบ้างนะของเด็กชาย ธีรการค่ะไข้เลือดออกเหมือนกันนะคะคราวนี้เด็กชายธีรการป สามทับสองเช่นเดียวกันนะคะลูกอ้าวเราครูให้ดูภาพแล้วกันของธีรการนะคะลายมืออาจจะยุ่งๆไปสักนิดนึงนะคะ อ่ะมองเห็นไหมคะลูก ป้องกันโดยการนอนในไหนคะ เอาในมุ้งนะคะเด็กๆใครรู้รู้จักมุ้งบ้าง วันก่อนครูให้ดูภาพแล้วนะลักษณะของมุ้งก็คือเนี่ยแบบเนี้ยจะมีด้วยกันสี่หูด้วยกันนะคะแล้วก็กลางเป็นสีขาวๆบ้างสีชมพูบ้างแล้วแต่นะคะแต่สมัยนี้มันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดแล้วนะคะอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วเอามีไหมที่บ้าน อ่าเห็นไหมคะนั่นแหละเขาเรียกว่ามุ้ง สมัยนี้ก็อาจจะไปกางให้อ่าให้ผักนอนซะแล้วคนไม่ต้องนอนแล้วเพราะคนใช้อะไรคะลูกมุ้งลวดนะคะมุ้งลวดติดมุ้งลวดหมดแล้วก็เลยยุงก็เลยเป็นไงเอ่ยเคยก็ยังกัดอยู่เพราะเราถ้าเราเปิดประตูนะคะเปิดเข้าเปิดออกแล้วไม่ได้ปิดไว้นั่นแหละค่ะก็จะทำให้เราได้รับอันตรายนะคะหรือว่าอาจจะติดไข้เลือดออกนะคะติดโดยยุงอะไรคะลูก ยุงอะไรคะ อ้าวยุงลายนะกัดกลางวันหรือกลางคืน ยุงลายกัดกลางวันหรือกลางคืน กลางวันถ้าเรานอนกลางวันยุงลายก็จะมากัดเรานั่นเองไม่ใช่กลางคืนนะจำสลับกันแล้วนะคะลูกนะคะ อ้าวนะคะวิธีการป้องกันนะคะบอกว่าไม่ให้ยุงกัดนะคะนอนในมุ้งนะคะไม่อยู่ในที่ที่มียุงมากๆนะคะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์อ้าวไปดูของเด็กชายวิทย์บ้างนะคะของวิทย์ อ้าวไปดู อ้าวเห็นไหมคะวิทย์ก็กำลังทำอะไรเห็นไหม อ้าวมองอีกมองมองดูดีๆกำลังทำอะไรเอ่ย กำลังทำอะไรนะ อ้าวปิดฝาตุ่มน้ำหรือโอ่งน้ำนะคะเพราะว่า ถ้าเปิดเอาไว้ยุงก็จะไปวางไข่หรือว่าไปเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงนั่นเองนะคะนี่ก็คือวิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะคะก็คือทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เอาไปดูของคนต่อไปค่ะ ของคนต่อไปของเด็กหญิงอาริยะวันนี้มาหรือเปล่าคะเอ่ยเอามาเอาไปดูนะคะของอาริยะนะคะวิธีการป้องกันนะคะก็คือ ไม่ให้ยุงกัดนะคะนอนในมุ้งนะคะหรือว่า ไม่อยู่ในที่ที่มียุงมากๆนะคะ ไปดูคราวนี้นะคะของเด็กชายชัยพรนะคะโรคอุจจาระร่วงนะคะอันนี้ระบายสีมาสวยสดงดงามนะคะชอบ เด็กๆดูนะคะเพื่อนก็ว่าลายมือลายมือก็อาจจะ สวยหรือไม่สวย ลายมือเพื่อนอาจจะยุ่งๆไปสักนิดนึงนะคะแต่ให้เด็กๆดูว่าเวลาที่เขาเออนะคะชิ้นงานถ้ามันขาวๆไม่ตกแต่งใบงานเลยมันก็จะดูไม่สวยนะคะอันนี้ขนาดลายมือเขาก็อาจจะดูไม่ดีไปนิดนึงนะคะโรคอุจจาระร่วงก็คือติดต่อโดยการที่ รับประทานอาหารที่ไม่สะอาดมีเชื้อโรคเข้าไปนั่นเองอาการก็คือปวดท้องถ่ายเหลวอาเจียนนะคะการติดต่อแมลงวันนะคะติดต่อโดยแมลงวันนั่นเองเอาไปดูของเด็กชายสารัตกันบ้างนะคะลูก เอาสารัตก็วาดห้องน้ำก็คือทำความสะอาดห้องน้ำนะคะโอ้ นะคะห้องน้ำก็คือนะคะอุจจาระร่วงก็คือถ้าเราสมัยก่อนนะคะห้องน้ำไม่มีแบบปัจจุบันนะคะการติดติดต่อโรคก็ติดได้ง่ายนะคะสมัยนี้เราก็มีห้องน้ำห้องสุขา เวลาที่เด็กๆจะทำธุระนะคะเข้าห้องน้ำปัสสาวะอุจจาระก็ต้องไปไหนเอ่ยในไหนคะ ในป่าโหป่านี้ยังเข้าในป่าอีกแล้วบ้านอยู่ในเมืองเข้าที่ไหนล่ะครับลูก นะคะอันนี้ก็คือนะคะเอาไปดูคนต่อไปของเด็กชายเมธกัน วันนี้นำเสนอให้หมดเลยห้องเราเนี่ยผลงานสวยๆอ้าวเพื่อนนอนอยู่ในไหนคะ ในมุ้งนะคะโรคไข้เลือดออกก็ป้องกันโดยการที่ระมัดระวังไม่ให้ยุงกัดนอนในที่มีมุ้งลวดหรือว่ามุ้งนะคะนอนที่กลางมุ้งนั่นเองเอาไปดูคนต่อไปนิธิธรนอนกันอย่างมีความสุขมากเลยสามคน กลางมุ้งนะคะกลางมุ้งนะคะห่มผ้าห่มสีอะไรเอ่ย สีชมพูนะคะในวิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกเอาไปดูหัวหน้าห้องสุดหล่อห้องนี้บ้าง หล่อเลยโอ้ บอกมาเสร็จสับเลยว่าคือนอนในมุ้งนั่นเองนะนี่ก็คือในมุ้งแล้วก็นอนบนเตียงเตียงนี้ท่าทางจะสูงมากเลยนะต้องมีบันไดด้วย เอานอนบนโต๊ะเพื่อนบอกจริงหรือเปล่า เอาไปดูของวัชิระนะคะของวัชิระก็วาดรูปยุงมาให้เราดูนะคะเนี่ย นะป้องกัน ยุงก็คือปิดฝาตุ่มใส่น้ำนะคะกลบบ่อที่มีน้ำขังนะคะใส่ปลาหางนกยูงในภาชนะที่มียุงยุงลายขังขังอยู่นั่นเองนะคะนอนในมุ้งลวดเอาไปดูของ กู้หูของของวชิระบ้านใครเอ่ย หัตถยานั่นเองนะอันนี้หัตถยานี่กำลังทำอะไรคะลูกไข้เลือดออกกำลัง เอ่อก็คือจะเป็นอย่างของหน่วยงานเทศบาลนะคะที่จะมาพ่นฉีดยุงนะคะอย่างของเราในสัปดาห์นี้แล้ว มาฉีดป้องกันยุงนะคะประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะคะพ่นเหม็นหรือไม่เหม็น นะคะป้องกันนะคะเขาเรียกว่าไปทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายนั่นเองอ่ะคนต่อไปของเด็กหญิงเพ็ญพิชาค่ะ โรคไข้เลือดออกนะคะก็คือนอน นะคะนอนในที่ก็เรียกว่ามีนอนก็เรียกว่านอนในห้องที่มี มุ้งลวดนั่นเองนะคะ เอาไปดูของธนพัฒน์บ้างนะคะของธนพัฒน์ ของธนพัฒน์นะคะบอกว่านอนนะคะไม่ให้ยุงกัดนะคะทำลายไม่เล่นที่มี ไม่ไปเล่นที่ที่มียุงนะคะอย่างเช่นในป่าหรือว่าข้างบ้านของเรานั่นเองนะคะเราก็ต้องรู้จักระมัดระวังเอาไปดูของนพคุณนะคะของน้องไผ่ ของน้องไผ่ก็คือเลี้ยงปลาหางนกยูงนั่นเองนะใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ยมีปลาเยอะแยะเลยนะคะเลี้ยงปลาไว้นะคะเพื่อ ป้องกันนะคะไม่ให้ยุงนั้นมากัดในเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะไปดูของวิสนวิสนนะ โอ้ยสวยสดงดงามมากเลยจะไม่วิสนนอนอยู่บนไหนเนี่ยบนแคร่หรือไงครับ นะ เอานอนเอาเพื่อนบอกว่านอนตากแดดจริงหรือเปล่า <laughs> อ่าดูของธีรยุทธ์ค่ะธีรยุทธ์ อ่าธีรยุทธ์ก็นอนในมุ้งลวดค่ะไม่เห็นมุ้งแล้วนอนในมุ้งลวดในบ้านนั่นเอง อ่าไปดูของคนสวยๆกันบ้างจีราพรลายมือสวยนะคะลูกจีราพร แหมหัวเราะชอบใจจีราพรนะคะก็บอกว่าโรคอุจจาระร่วงก็คือดื่มน้ำที่มันสะอาดสะอาดนั่นเองนะคะ เกิดจากแมลงวันเอาไปดูของคนที่วาดรูปสวยๆก็คือเด็กชายพีรทัศน์ อ่าเพื่อนๆดูนะคะของพีรทัศน์นี่ครูชอบทุกครั้งเลยนะคะเวลาเขาเขาทำผลงานของเขาจะค่อนข้างจะมีสีสันนะคะสวยสดงดงามนะคะเอาดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วเวลานี้เด็กๆจะได้อันไหนที่ดีที่สวยก็เอาไปเลียนแบบนะคะแล้วจะได้ไปทำเป็นของตัวเองได้นะคะวิธีการป้องกันก็คือ ล้างมือ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารนั่นเองนะดื่มน้ำสะอาดหรือว่าน้ำต้มสุกนะคะรับประทานอาหารที่สุกใหม่ๆนะคะวิธีการป้องกันแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมในบ้านของเราเองนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของอาหารการกินนะคะ เอาไปดูของคนต่อไปค่ะวลินทรนะคะนั่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะวลินทรวลินทรวลินทรก็เป็นคนลายมือสวยค่ะลูกนะคะทำงานเรียบร้อยเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ นะลายมือสวยไหมคะลูก อ้าวสวยของเราเนี่ยลายมือสวยอยู่หลายคนนะคะ คำว่าไวรัสไวรัสนี่ต้องสะกดด้วยอะไรคะลูกอ้าวถูกแล้วถูกแล้วคุณครูมองไม่เห็นเพราะว่ามันไปติดคำว่าอุจจาระนะคะดื่มน้ำที่สะอาดอ้าวคนสุดท้ายเด็กหญิงณัฐพรสุขตา อันนี้ก็สวยค่ะ น้องเตยนะน้องเตยน้องเตยที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในห้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้เทอมสองค่อยโชว์ความสามารถดีไหมลูก อ่าไว้เทอมสองนะคะให้มันเกี่ยวข้องกันหน่อยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนมาร้องเพลงโชว์เพื่อนหน่อยนะคะนี่ก็คือผลงานของเด็กๆในสัปดาห์ที่แล้วเอาปรบมือกับผลงานทุกคนด้วยนะคะวันนี้โชว์เกือบทุกคนเลยนะคะโชว์ครบหมดทุกคนเลยนะคะผลงานนะสวยๆทั้งนั้นนะ ปีหน้าไอ้โทษค่ะเทอมหน้าก็ให้มันสวยแบบนี้นะคะแล้วก็ปรับปรุงฝีมืออีกนิดนึงนะระบายสีภาพสวยแล้วนะคะส่วนวันนี้ หยิบสมุดขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบหลังเรียนยี่สิบข้อด้วยกันนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย นะคะแล้วก็ เขียนข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบไว้ในหนึ่งหน้านะหนึ่งหน้าเอาเอาไว้ได้ฝั่งละสิบข้อนะคะลูก นะหนึ่งหน้าเอายี่สิบข้อนะคะเดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ดีกว่าพร้อมๆกันเลยค่ะทดสอบหลังเรียนนะคะเขียนไว้ตรงกลางนิดนึง นะคะเขียนไว้ ตรงกลางนะคะทดสอบหลังเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดู สไลด์นะคะขอสไลด์ด้วย นะคะเขียนตรงกลางว่าทดสอบหลังเรียนนะคะเด็กๆหนึ่งหน้าให้ได้ยี่สิบข้อนะคะแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งละสิบข้อนะ จะได้ไม่เปลืองกระดาษค่ะลูกต้องรู้จักประหยัดนะคะประหยัดกระดาษเพราะว่าสมุดเล่มนี้เด็กๆเดี๋ยวพอทดสอบเสร็จยี่สิบข้อคุณครูเก็บสมุดเลยนะคะเดี๋ยวจะให้คะแนนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวให้คะแนนทดสอบหลังเรียนแล้วก็สมุดนะคะการที่เราเด็กๆได้จดบันทึกไปตั้งแต่ต้นคุณครูจะได้ให้คะแนนเด็กๆได้นะคะคุณครูปลายทางด้วยนะคะรบกวนเก็บสมุดให้คุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนเด็กๆเขียนตรงกลางว่าทดสอบหลังเรียนนะคะมีด้วยกันยี่สิบข้อ นะคะ ให้นักเรียนนั้นเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะเพียงข้อเดียวนะคะจะมีด้วยกันสี่ตัวเลือกนะคะ มีด้วยกันสี่ตัวเลือก วิชาอะไรหัตถยาใช่ของครูหรือเปล่าเนี่ย มียี่สิบข้อด้วยกันนะคะ เขียนข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบไว้เลยนะคะ ถ้านักเรียนเขียนข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบแล้ววางดินสอลงคุณครูจะได้รู้ว่า ใครบ้างที่ เขียนเสร็จแล้ว นะเพื่อนปลายทางนะคะรอเพื่อนปลายทางด้วย วันที่เขียนหรือยัง นะคะเอารอนิดนึงนะคะรอนิดนึง